อย่ามาที่แกงกะหรี่จอมมารเพราะเรารสชาติเข้มข้น
แกงกะหรี่จอมมาร เข้มจัด
เครื่องเทศรุนแรง
จัดจ้าน
เคี่ยวนาน
8 ชั่วโมง
จานใหญ่
ไซยักษ์
แกงกะหรี่ไก่
135
แกงกะหรี่หมู
155
เลือกความเผ็ดได้
9 ระดับ
ถ้าไม่รักมาก ก็เกลียดไปเลย ไม่มีตรงกลาง
ไม่มีตรงกลาง
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับ
กับพวกเราผู้
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ผู้หญิงกำลังแจ๋ว
ว้าวมากว้าวมาก
ว้าวว้าว
เวลาที่ไปกินที่ร้านเนี่ยก่อนเข้าร้านเขาให้ทำแบบนี้นะ
เราจะต้องอย่างนี้เหรอ
เขาต้องท่องก่อน
ก่อนเข้าร้านอ่ะเจ้าของร้านเขาจะให้ทำแบบนี้
ย่าชอบย่าเป็นการฝึก
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
นะคะสวัสดีค่
นี่
ครับ
ะ
เป็นการฝึกการจำเหมือนกันนะทำให้เราไม่เป็นอัลไซเมอร์
ใช่
ครับผม
คุณแม็กซ์นะคะเจ้าของร้านนี้นะคะแกง
แล้วฉันก็ไม่อยู่ตรงนี้เนาะ
สวัสดีครับเป็นเกียรติมากเลยครับ
กะหรี่จอมมารนั่นเอง
เออทำไมจอมมารอ่ะคุณแม็ก
อ๋อครับคือจอมมารเนี่ยสื่อถึงความเผ็ดความโหดความดุดันและความเข้มข้นของรสชาติฮะ
คือจริงๆจุดเริ่มต้นคือคลั่งแกงกะหรี่แหละ
ใช่ผมชอบทานแกงกะหรี่มากเรียกว่าคลั่งรักเลยดีกว่าครับ
เหรอ เห
คือ
รอ
ผมเนี่ยมีรสชาติแกงกะหรี่อยู่ในใจที่ตามหามานาน แล้วผมหาไม่เจอผมเลยคิดค้นขึ้นมาครับเป็นแกงกะหรี่จอมมาร
อย่างนี
จานนี้ครับ
นี้
คือช่อบทานคือต้องตะเวนไปทานทุกร้านทุกที่
แล้วมี
ตะเวนทานทุกที่นะครับผมขึ้นเหนือล่องใต้
เลยไหมคะ เนี่ย
ทั่วประเทศไปญี่ปุ่นโตเกียวโอซาก้าฮอกไกโดฟุกุโอกะ
ด้วย ไป
แล้วก็จะเลือกกินแค่นี้
ผมไปทุกที่
แกงกะหรี่
ผมไม่เจอรสชาติที่ผมต้องการนะ
แต่เขาดีนะเขาเตือนลูกค้าไว้ถ้าชอบรสชาติอาหารแบบกลางๆอย่ามาที่ร้านเขามันเป็นยังไงอะ
อย่ามาที่ร้านเราครับ คือผมขออนุญาตเล่าปูมหลังสั้นๆนะฮะคุณแม่ผมเป็นคนใต้ครับเป็นรสชาติที่เราชอบทีนี้เราอยากทานแกงกะหรี่รสชาติที่เข้มข้นเนี่ย
ค่ะ อืม
หาไม่ได้เราก็เลยทำขึ้นมาตอนช่วงแรกมาถึงเรื่องรสชาตินะครับตอนช่วงแรกเปิดร้านขึ้นมาบางท่านทานคำเดียวแล้วก็ไม่ทานละ
ไม่ทาน
ว่ารสชาติเข้มไปจัดเกินไปหรือว่ากลิ่นแรงเกินไปแต่ว่าถ้าคุณชอบอาหารรสชาติเข้มข้น
มาได้
ถึงเครื่องเทศจัดจ้านเนี่ย ที่นี่คือสวรรค์ของคุณเลย
แล้วจานใหญ่จานยักษ์ด้วยมี
ใช่เรามา
ใช่ครับ
อะไรบ้างใหญ่มาดูเมนูหน่อย
ดูไหม
ครับวันนี้เป็นคัตสึไก่กับคัตสึหมูนะครับไล่ตั้งแต่เลเวล1
ค่ะ
2 3 4 5 และ 7 8 9
งั้นบูมต้องไปเลเวล 1แหละ
เลเวลคือความเผ็ดเหรอ
เรามีตั้งแต่1ถึง 9 1ถึง9ต้องให้บูมชิม1ก่อนว่า1ตอนเนี้ย
1 ถึง 9 ครับ
ก็คือหลักๆเนี่ยรสชาติอะของพี่แม็กมันจะเป็น1
จะไหวไหมนะ
2 3 4 5ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงระดับ
ไล่อย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
9 ทีนี้
9นี่คือยังไงอะเผ็ดสุดเลย
9ย่าจะลองไหมล่ะ
ไม่ยังไม่กล้า
เดี๋ยวบูมลองให้บูมลองหนึ่งก่อน
เป็นไง
เฮ้ยไม่เผ็ด
อันนี้คือระดับ
อร่อย
แค่
หนึ่ง
เฮ้ยแต่อร่อยมากเลยอ่ะ
ร้อนๆฮะ แค่ร้อนเครื่องเทศ
ร้อนเครื่องเทศเฉยๆไม่ได้เผ็ด
เฮ้ย ไม่แต่น้ำแกงกะหรี่อร่อย
อร่อย
แต่สีน้ำแกงกะหรี่ยังไม่เหมือนกันเลย
มากอ่ะ จริงจริง
ระหว่าง1 กับ9อ่ะ
ใช่ครับสีจะข้นขึ้นเรื่อยๆตาม
บูมดูสีดิ
นี่
ปริมาณ
สี
หนึ่ง
เครื่องเทศและพริก
เนี่ย
อันนี้ออกแดง
อันนี้จะออกแดงๆอันนี้
อันหนึ่งไม่ค่อยแดง
อันนี้จะเป็นเหลือง
หนึ่งจะไม่แดงเห็นไหม อ่ะบูมเชิญระดับ9ได้ค่ะ
ระดับ9
ผมลองระดับ5ก่อนดีไหมครับระดับ 5นี่
ลองระดับ 5
ไม่ค่ะระดับ
เผ็ดมากๆแล้ว
ฮะ
9 9คืออันไหนคะ
9ตัวนี้
9วันนี้
อันนี้เลยอันนี้เลยค่ะอันนี้เลย
9 นี้ นี่9เหรอคะ
เขารักเพื่อนนะคะไม่เป็นไรอ่ะ
อันนี้ระดับ9เนาะ
ระดับ9มีน้ำไหมคะ
เอา
น้ำอยู่ตรงนี้จ้ะ
อยู่ตรงนี้อ่ะเอาหยิบ
โอเค
แต่ไม่เขามีนี่
ไว้ให้เลย เขามี
ข้าวโพดดับเผ็ดเหรอ
ข้าวโพดดับเผ็ด
ข้าวโพด
item ลับ
ไอเทมลับเดี๋ยวบูมลอง
item ลับ ระดับ 9คุณพระ
คุณพระเลยเหรอ
หัวใจจะวาย
เฮ้ยย่าชอบอ่ะ
อ้ำเขาให้ เป็นไงบูม ระดับ9ยังได้อยู่แพทเชื่อว่าบูมได้
เป็นยังไงอ่ะ คือก็ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ
คือตอนเนี้ย ไม่สามารถประมวลอะไรได้ละระดับ9ประมวลอะไรไม่ได้ละ
เผ็ดเหรอเผ็ดเหรอ เดี๋ยวอ่ะ ฉันเข้าใจเธอฉันเข้าใจเธอฉันเข้าใจเธอ
มันจะประมวลไม่ได้ ทีนี้แต่ละจานเป็นยังไง
คือ เล่าความเผ็ดก่อน
อุ้ยเธอตาแดงนะ ตาน้ำตารื้นน้ำตารื้น
มันเผ็ดแบบ
น้ำตารื้น
น้ำตาค่อนข้างรื้น
มันเผ็ดแบบร้อนอะ มันร้อนอะมันไม่ได้เผ็ดพริกขี้หนูอะ
เขาบอกว่าให้ชิม5
ถ้าเทียบ1กับ9อ่ะมันยังไงบูม
พูดไม่ออก
ย่าขอชิม5เพราะบอกว่า5ก็เผ็ดแล้ว
เรียกว่า5 ก็เผ็ดมากแล้วครับ
5 ก็เผ็ดมากแล้วว่าบูมแต่บูมเก่งมากวันนี้บูม1สะอึกแล้วบูมสะอึกแล้วทุกคนทีนี้ไอตัวท็อป
คุณบูมลอง
โห
ปิ้งเรามีอะไรบ้างคะ
เฮ้ย
คุณบูมครับทานตัวลดความเผ็ดก่อนดีกว่าครับช่วยได้
ทานอันนี้เลยบูมทานอันนี้เลย
ใช่คือ
จริงๆกลัวในปากนิดนึง
อมเลยอมไม่ได้ปาก
5ก็คือเผ็ดแล้วนะ
หายปะ
ท็อปปิ้งอ่ะมันมีอะไรบ้าง
ท็อปปิ้งที่ร้านจะมีผักโขมชีส ซุปไข่นะครับแล้วก็ตัวที่ขายดีที่สุดคือเป็นไข่ขยี้ของทางร้านนะครับ
ไข่ขยี้
แต่หมายถึงไอตัวไก่อันนี้คือไก่ทอดหมูทอด
อ๋อเนื้อสัตว์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
จะเป็นคัตสึไก่คัตสึหมูนะครับคาราเกะไก่ย่างมีแค่นี้เลย
รสชาติ
ซอสอร่อยมากซอส
แกงกะหรี่เขาอร่อยมาก
บอกเลย
เดี๋ยวนะ ย่าไป5แล้วย่ากลับมา1เลยเหร
ย่าคิดว่าย่ากลับมาที่1ดีกว่า
อย่าไม่ไปต่อที่ 6 7 8อ่ะ
ชีวิตน่าจะเหมาะกับ1แล้วล่ะ
ไม่แต่บูมขอบอกได้ไหมคะว่า มันเป็นระดับเผ็ดที่เราทานแล้วทนไหว
จริงเหรอ
ใช่
ฉันแน่นะดูน้ำตาไหลอยู่นะเรา
ทนไหว อันนี้คืออะไรคะไข่คน
ไข่ขยี้ครับเป็น
ไข่ขยี้แกงกะหรี่เหรอคะ
ใช่ครับเป็นไข่สูตรพิเศษของร้านทางร้านครับจะใส่ซอสพิเศษแล้วก็เครื่องเทศเฉพาะ
เออจริง
อ๋อ
ไม่มีที่ไหนเลย
ไม่แล้วคือไข่ของคุณ มันดูแบบเป็นซอสจริงๆอะ
น่ากินอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าเอาน้ำแกงกะหรี่ไปอุ่น
ไม่ใช่
เดี๋ยวจะเอามาราดบนท็อปปิ้งนะครับ
ไม่ใช่ อุ๊ยเดี๋ยวเลือกระดับแป๊บนึงได้ไหมคะ
ว้าว
อันนี้เดี๋ยวจะราดบนนี้ใช่ไหมคะ
อุ้ยแต่จริงๆคนกินเผ็ดได้พี่ว่า 5ก็ดีนะอร่อย
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเขาไม่มี6ไม่มีตรงกลาง
เผ็ด
คืออยากจะเผ็ดกลางๆแบบ6ไม่มีก็คือสุดที่5แล้วก็ไป7 8 9 เลย
ไม่คุณย่าลองชิม เผ็ดสุดหนูกินได้มันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นมันแค่ร้อน
จริงเหรอ
อันนั้นอ่ะ 9ยาก
หายเผ็ดได้มันหายเผ็ดเร็ว มันพูดไม่ออกแต่ว่ามัน
มันพูดไม่ออก
เหมือนมีแต่พริกอะ
เพราะยิ่งทานจะยิ่งเผ็ดครับ
อ๋ออันนี้นี่ไข่คน
อันนี้เป็นไข่ขยี้นะครับ
มันมีแต่พริก
ไข่ขยี้
เผ็ดมาก
ซึ่งร้านของพี่แม็กง่ายๆเลยก็คือก็จะมีทั้งมีแค่ไก่ถูกไหมไก่ทอดหมูทอดคาราเกะ
แล้วก็ไก่ย่างใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไก่ย่าง
โอ้โห
ส่วน top ที่เมื่อกี้พี่ท็อปที่พี่แม็กพูดถึงก็จะมี
อุ้ย
ให้ลองทานดูครับ
อย่างเงี้ยไข่ข้นไข่ขยี้
ใช่ครับชีสผักโขมน้ำซุปไข่มี
ชีสผักโขม
หูไข่น่ากิน
เท่านี้เลยครับทางร้านเรา
เมื่อกี้ถามไปแล้วว่า1
5
2 3 4แต่5แต่ไม่มี6
6ไม่มี
อ๋อ6นี้เพราะว่าร้านเราเป็นจอมมารใช่ไหมครับเลข666คือเลขซาตาน
อ๋อ
เราก็เลยเว้นเอาไว้ก่อน
ถูกเพราะว่าบางทีไปเป็น
เป็นกิมมิคที่ร้านเป็นจอมมารเหมือนปีศาจ
ทำไมเราถึงไล่ระดับเป็นอย่างเงี้ย
ใช่
วิญญาณมนุษย์ลูกปีศาจปีศาจอสูรนรกหายนะจอมมารเธอเลือกระดับ2
ระดับสอง
เธอยังเป็นมนุษย์อยู่
เพราะว่า
เพราะระดับ 2คือมนุษย์
เฮ้ย
ฉันเจอเผ็ดสุดไปแล้วเมื่อกี้ฉันเหมือนมันน้ำตาไหลอะสะอึกอะ
คือไปถึงคือแนะนำส่วนมากลูกค้าถามไหมว่าแนะนำระดับไหนดีคะเราควรทานแบบไหน
เราก็จะถามลูกค้าก่อนครับว่าลูกค้าปกติทานเผ็ดไหม
อร่อยมาก
อ๋อ
ถ้าลูกค้าทานเผ็ดระดับหนึ่งผมจะแนะนำระดับ4เผ็ดกำลังดี
อ๋อถ้าสี่จริง
ถ้าลูกค้าไม่ทานเผ็ดเลเวล1ถือว่าเผ็ดแล้วเลเวล2ถือว่าเผ็ดมาก
ใช้ได้เลย
มีไหมลูกค้าที่มาแล้วสั่ง789
มีครับ
อู้
เยอะด้วย
แล้ว
ท้าทายท้าทาย
เขาคืนไหมคะ
นึกว่าไปเข้าห้องซาวน่ามาเหงื่อนี่ไหลแอร์เย็นฉ่ำนะฮะแต่ว่าเหงื่อโซกไปหมดเลย
มันเผ็ดเครื่องเทศอะมันเผ็ดแบบ
เผ็ดร้อน
มันร้อนในเนี้ย
เราไม่สามารถหายใจออกมาได้เพราะว่าเวลาลมร้อนเราผ่านช่องปากอะมันจะมีความแบบ
แต่เขามี item ลับไง
แล้วพอทาน
มีอะไร
item ลับไปช่วยได้ไหมครับ
นี่ไงย่า item ลับของเขา หลังจากทาน
ข้าวโพดคลุกเนย
เผ็ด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 
ใช่
ก็นี่เลย อันนี้คิดตอนที่ลูกค้าเรียกหาน้ำหรือว่ายังไง
เข้มข้นมาก
คิดตอนลูกค้าเรียกหาน้ำเพราะลูกค้าทานทุกอย่างแล้วไม่หายจะมันจะน้ำอัดลมทุกอย่างยังไงก็ไม่หายเผ็ดลูกค้าบอกว่าช่วยทำวิธีลดความเผ็ดให้หน่อยผมเลยไปวิจัยมาครับว่า
ว่า
ซอสตัวเนี้ยสามารถแก้เผ็ดได้ภายในคำเดียว
ทำอร่อย
มันคือข้าวโพด
จริง
และเรื่องจริงเมื่อกี้บูมกิน
จริง
ใช่ครับ
แล้วแบบ
หาย
หายเผ็ดเลย
ภายในคำเดียว
หาย
มันคือข้าวโพด
มันคือข้าวโพดคลุกเนยครับ
คือเหมือน
แค่นั้น
ลงนรกอยู่กินเข้าไปปุ๊บขึ้น
แค่นั้นเลย
ขึ้นสวรรค์
สวรรค์
ก็ต้องเลือกแบบเป็นเนยสูตรพิเศษใส่ผสมนมพิเศษที่เราใส่เข้าไป
จริง เขาอร่อยเขาอร่อย
ที่แก้เผ็ดได้
มีขายยังไงบ้างคะเป็นเซตหรือเป็นยังไงบ้างไหมคะ
เขาจะเป็นคัตสึไก่เริ่มต้นที่135นะครับ
โอ้ยราคาดี
135
คาราเกะไก่ย่าง149 แล้วก็คัตสึหมู155
ค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหนคะ
ซอสอร่อยมาก
ร้านมีตอนนี้มี4สาขาครับ1เป็นครัวกลางนะครับแล้วก็มีที่พระราม9อยู่ใต้คอนโดสุภาลัยโบเรนด้าพระราม9สาขาอนุสาวรีย์ครับอยู่ที่วิกตอรี่คอร์เนอร์แล้วก็สาขากระบี่อยู่ใจกลางเมืองกระบี่นะครับติดกับโรงแรมศรีสุขสันต์และเราก็ยังเปิดอีก2สาขาในปีนี้ครับที่แอร์พอร์ตลิงก์รามคำแหงนาซาสตรีทนะครับแล้วก็ที่รังสิตอีกสาขาหนึ่งครับ
อุ้ย แต่อร่อยจริง
ขอบคุณ
ขอบคุณ
อยากเผ็ด
มากนะค
มาก
โอเคขอบคุณมาก
ะ
ขอบคุณนะ
นะครับขอบคุณ
ขอบคุณ
คะ
ครับ
ๆค่ะ ปิดท้ายเบรกนี้นะคะด้วยงานดีๆที่น่าไปช้อปปิ้งมากค่ะงาน ICC Fair and Fest ครั้งที่ 26 นะคะจัด 3 วันเท่านั้นนะคะไปช็อปสุดคุ้มส่งท้ายปีกันเลยค่ะบริษัท ICC International จำกัดมหาชนจัดงาน ICC Fair and Fest ครั้งที่ 26 นะคะมาร่วมช็อปสินค้าแบรนด์ดังในเครือสหพัฒน์ส่วนลดสูงสุด 80% อาทิ Arrow BSC L กีลาโรส ลาคอส วาโก อองฟอง แอปซอบา
สินค้าอุปโภคบริโภคอย่างเปา มาม่า เอเซนต์และยังมีสินค้าญี่ปุ่นจากซูรุฮะ ไดโซะและอื่นๆอีกมากมาย พร้อมทั้งมีบูธตัดผมฟรี จากสมาคมตัดผมแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ และพิเศษสมาชิก His and Her รับสิทธิประโยชน์สุดคุ้มในงานนี้ได้เลยค่ะ
พบกัน 3 วันเท่านั้นนะคะ ในวันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายนนะคะ เริ่มเวลาเที่ยงนะคะ และเสาร์ที่ 29 นะคะ อาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายนนะคะ เริ่มตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มค่ะ สามารถไปจอดรถกันได้นะคะ ที่บริษัท ICC สาธุประดิษฐ์ 58 นะคะ จอดรถกว่า 500 คันเลยทีเดียวค่ะ อย่าลืมไปช็อปกันด้วยแล้วกันนะคะแต่ว่าช่วงหน้าดีกว่าค่ะ
ใช่แล้ว
กินในกรุงช็อปในกรุงกันแล้วเบรกหน้าจะพาไปต่างจังหวัดค่ะ ไปเที่ยวกันใครที่เป็นขาลุยแบบ
อืม
พวกเรา
ย่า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 ขาลุยขาลุย
โอเคพวกเรานะคะ จะไปที่ไหนนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันแต่ตอนนี้
ไป
จ้
เชิญเลยค่ะ
กินก่อนน
า
แกงกะหรี่จอมมาร
ะ จอมาน
น่าไป789 เลย
ไม่ไหว
คอกาแฟฟังทางนี้ เดี๋ยววันนี้จะพาไปฟินกับร้านนี้นะคะอนุสตูดิโอแอนด์คอฟฟี่โรสเตอร์ค่ะ
ยังไง
ร้านนี้คาเฟ่นี้เนี่ยเขามีโรงคั่วเป็นของตัวเอง
อ๋อ
แล้วเป็นและใช้เมล็ดหลากหลายประเทศมากๆ ของไทยก็เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะคะ
อืม
เอางี้ ไม่ไกล
อยู่ตรงไหน
ลำลูกกาปทุมธานี
น่าสนใจ
ไปกันเลยค่ะ
อืม
ไป
ที่เราแนะนำก็คือเนื่องจากเราเป็นเหมือนกาแฟที่มีเมล็ดหลากหลายมากหลายหลายหลาย process แล้วส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำให้ลูกค้า drip แต่ถ้าไม่มีเวลาก็อเมริกาโน่ก็ได้ในเมล็ดเดียวกัน แล้วเราก็ยังมี dirty อีก เราก็จะแนะนำประมาณนี้ว่าลูกค้าชอบเมนูนม หรือเมนูกาแฟดำเปิดโลกกาแฟใหม่ ๆ ที่ไม่จำเป็นต้องกินคั่ว ขมเข้ม ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่นมแล้วกินกาแฟง่ายๆ เดี๋ยวเรามีแนะนำให้
พี่อนุเจ้าของร้านนะคะเรียนรู้การทำกาแฟด้วยตนเองอย่างต่อเนื่องมาตลอดหลายปี และมีโรงคั่วกาแฟแบบ micro roaster นะคะที่คั่วกาแฟเองนะคะ ทางร้านใช้เมล็ดอาราบิก้าแบบ 100% คัดเมล็ดจากผู้นำเข้าหลายเจ้า หลักๆเลยนะคะที่ร้านเนี่ยรวมประมาณเลยนะ 10 ตัวด้วยกัน
อืม
มีปานามา โคลัมเบีย เอธิโอเปียนะคะ ฮอนดูรัสนะคะ คอสตาริกานะคะ บราซิล พม่า ไทย เปรู เมนู drip เนี่ยนะคะ ก็จะใช้เมล็ดนะคะ โมซาร์ค่ะ ให้โทนดอกไม้ชัด เช่นกุหลาบนะคะ คาเมเลียนะคะ มันจะมีความเปรี้ยวเบาๆ หอมยาวๆ แล้วก็สดชื่นนานๆค่ะ หรือใครที่แบบว่ารู้สึกว่า drip เนี่ยอาจจะแบบหนักไปหรืออาจจะอยากได้ความที่นัวขึ้นก็ไป
อืม
dirty ค่ะ เป็นสูตรนมผสมเองนะคะ ค่อนข้างนัวนัวถึงนัวมากใช้เมล็ดฟราเกตตี้นะคะ ที่ทางร้าน blend เอง special blend จากบราซิลอีกต่างหากค่ะ แล้วก็มีฮอนดูรัส โคลัมเบีย รสชาติแนวจะเป็น nutty วานิลา sweet creamy นะคะ
Dirty น่ากินจัง
after taste เนี่ยค่อนข้างจะยาวนะคะ ส่วนอันนี้เป็นกาแฟยูสุใช้น้ำส้มยูสุแท้จากญี่ปุ่น ผสมกาแฟบราซิลคั่วเข้ม อันนี้คือลาเต้ค่ะ
น่ากินจัง
ใช้เมล็ดของฮอนดูรัส ร้านเปิดอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น หยุดทุกวันจันทร์ค่ะ ร้านอยู่ใต้โรงแรมนิวแมนนะคะ อยู่ตรงอำเภอลำลูกกาปทุมธานีนั่นเองค่ะ
ไปเที่ยวกันต่อเชียงคานดีกว่า อากาศดีแบบนี้ คุณเขาบอกว่าด้านบนตอนนี้คือแบบดีมากภูทอก
ค่ะ อากาศดีค่ะ นี่แหละ
ตอนนี้ลมหนาวอากาศหนาวมาเยือนอย่างเป็นทางการแล้วนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเนี่ย จะยังไงสัมผัสทะเลหมอกสวยมากโดยเฉพาะยามเช้าพระอาทิตย์ขึ้นกลางหมอกเลยคุณ
ดูดิ ล้อม โอ้โห
มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากรอเข้าแถวยาวเหยียดในช่วงก่อนสว่างนะคะ เขาต้องการไปชมทะเลหมอกกันที่บนภูทอกนั่นเองนะคะ โดยพระอาทิตย์ส่องแสงแรกยามเช้ามา และนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยก็บอกเลยบอกว่าเขาชื่นชอบมาก ได้สูดอากาศออกซิเจนแบบเต็มที่เลยนะคะ
อืม
แล้วก็รับชมวิวได้แบบ 360 องศา เห็นอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำโขงของสปป.ลาวด้วยเพื่อนบ้านของเรา และตัวอำเภอเชียงคานคุณจะเห็นได้อย่างเต็มที่แบบตัดกันอย่างนี้เลยคุณ ซึ่งการเดินทางนะคะ สะดวกสบายมาก คืออยู่ห่างจากตัวอำเภอเชียงคานแค่ 5 กิโลกว่า นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมแห่งปีที่หนึ่งเลยนะคะ ของจังหวัดเลยนะคะ แนะนำค่ะไปภูทอกเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ขับรถขึ้นไปเองนะคะ จะมี 2 แถวของกลุ่มชาวบ้านบริหารจัดการร่วมกับอบต.เชียงคานคอยบริการอยู่นะคะ
แฟนๆช่อง3คะพร้อมรับอะไรใหม่ๆกันหรือยังคะบอกเลยเดี๋ยวเรา3คนนะคะจะพาไปอัปเดตกันค่ะปลายปีนี้รวมถึงปีหน้าปี69นะคะว่าเราเนี่ยจะมีทิศทางใหม่อะไรใหม่ๆบ้างนะคะอย่างเมื่อวานก่อนค่ะทางช่อง3นะคะมีการจัดงานแถลงข่าวค่ะช่อง3มีอะไรใหม่ Channel 3 นั่นเองนะคะก็อัปเดตกันไปนะคะว่ามีการเปิดผังรายการแล้วก็ทิศทางของสถานีต้อนรับปี 2026 นำโดยผู้บริหารคนใหม่อย่างคุณวิบูลย์ค่ะรักษาการกรรมการผู้อำนวยการสายธุรกิจโทรทัศน์เผยวิสัยทัศน์ยกเครื่องช่อง 3 ให้ตอบโจทย์ผู้ชมทุกเจเนอเรชันพร้อมคณะผู้บริหารรวมด้วยผู้จัดละครและนักแสดงมาร่วมประกาศก้าวใหม่ของทางช่อง 3 ในยุคดิจิตอลนะคะเปิดตัวความใหม่อัปเดตแรกด้วยครอบครัวข่าวใหม่ค่ะพี่สรยุทธ์นะคะนำทัพผู้ประกาศรุ่นใหม่ไฟแรงอย่างพี่เฟิร์นนะคะพี่เฟิร์นสุชาดาพร้อมรายการข่าวใหม่ตามติดข่าวพี่แคนพี่เซนนะคะแล้วก็พี่ตาลด้วยค่ะเรื่องเด่นเย็นนี้เสาร์อาทิตย์โฉมใหม่นะคะและรายการรุ่นใหญ่วัยเซียนค่ะได้พี่ตุ๊กดวงตาและอาจารย์จตุพลนะคะมาถ่ายทอดแนวคิดการเกษียณอย่างมีคุณภาพค่ะ
และด้านความบันเทิงนะคะ ช่อง 3 เนี่ยเปิดพื้นที่ให้ผู้จัดรุ่นใหม่และก็ content creator เนี่ยได้โชว์พลังสร้างสรรค์นะคะนำทัพด้วยซีรีส์รับลักออกแบบนะคะ การโต้กลับของซินแส Run Away หนีไปก็ตายเปล่า เจนจะเป็นดาวศิลกรรม จอมใจอโยธยาพร้อมรายการเรียลิตี้หาดาวรุ่งใหม่นะคะสำหรับซีรีส์แนวตั้งนะคะ Ultra Thailand ซีซั่น1นั่นเองที่พลาดไม่ได้เลยงานนี้ค่ะ เปิดตัวจักรวาลซีรีส์ sapphic ภายใต้ BC World Original Series นะคะ หลังจากกระแสแรงของหลิงออมที่ประสบความสำเร็จในการสร้างคอนเทนต์รูปแบบใหม่ให้กับช่อง 3 ดังไปทั่วโลกนะคะ ส่งผลให้ละคร sapphic ถูกบรรจุในช่วงเวลา prime time เป็นครั้งแรก โดยออกอากาศทุกคืนวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งบอกเลยนะคะ ว่าทุกเรื่องเนี่ยพร้อมจะจุดกระแสลุกเป็นไฟเหมือนเดิมเลย และยังไม่หมดค่ะฝั่งละครปี 2026 นะคะ เปิดด้วยผลงานฟอร์มใหญ่นะคะ ยี่หวาดาตังนะคะนำแสดงโดยพลนวัตและอแมนดาออบดัมนั่นเอง ตามด้วยเรื่องก็รักมันปักใจนะคะ กองทัพพีคแล้วก็น้องเก๋ไก่นั่นเองนะคะ การันตีความเข้มข้นครบรสสมการรอคอยเลยค่ะ
จริง
ส่วนรายการของเราก็ต้องมีอะไรใหม่ๆเหมือนกันต้อนรับปี 2569 นะคะ 2 ช่วงใหม่ของเราสูงวัยยัง YONG ยังอ่ะสูงวัยยังนะคะและช่วงถูกจริตคิดเช่นนะคะจะเริ่ม on air มกราคมปีหน้าทั้ง2ช่วงใหม่นี้จะเป็นยังไงน่าสนใจขนาดไหนต้องติดตามเลยค่ะรับรองว่าถูกใจพี่ๆวัยเกษียณอย่างแน่นอน
ในงานช่อง 3 มีอะไรใหม่ Channel 3 อัปเดตวันนั้นนะคะ ต้องขอขอบคุณ 5 ร้านค่ะ ที่ยกความอร่อยไปเสิร์ฟให้แขกในงานฟินกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเกาะข้าวเกรียบเห็ดหอมนะคะ โกหนิงชาใต้นี้ คาเฟ่ดูคลองพระราม 5 ลูกชิ้นหมูพิมพ์เงิน ขนมเปี๊ยะแม่มดค่ะ ทุกร้านนะคะ เป็นที่ถูกอกถูกใจแขกในงานมากๆ สมกับที่เคยออกรายการเราไปและได้รับคำชมอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าวันนั้นนะทั้งสื่อมวลชนและเอเจนซี่ชอบมากอาหารที่เรา
ใช่
นำไปเนี่ยแต่ละร้าน
จริงดีใจอ่ะ
แถวยาวเลยจริง
หมด โกหนิงถึงขั้นบอกว่ากลับไปอ่ะปวดแขนยกแขนไม่ขึ้น
หมด เนี่ย
ขนมเปี๊ยะแม่มดอะเกลี้ยงเลยอะ
ก็หมดเหมือนกัน แล้วก็ร้านใหม่ที่แบบหมูย่างจากร้านคาเฟ่ดูคลองนี่ก็หมดเอามาเป็นชุดผัดไทย
ค่ะ ใช่ผัดไทยก็อร่อยหมูปิ้งอร่อยมาก
เนี่ย อร่อยมากอันนี้เขาขายดีมากหมูปิ้ง
จริงๆเขามีไอติมด้วยนะมีไอติมด้วย
มีไอติมชามิ้น
ของมินชา
เออ
นี่ผัดไทยคาเฟ่ดูคลองอ้าวเน็ตไอของเราเขาไปต้อนรับแขกด้วยนะอ้าวนั่นก็คือเน็ตไออีกท่านหนึ่งเหรอคะ
โอ้ย ให้ไปขายหมูปิ้ง
หรอเห็นหิ้วกลับเยอะอยู่
แล้วเขา
ไม่แต่ตอนแรกเขาจะแต่งตัวทำไมเราบอกอุ้ยไม่ได้หรอกเธอต้องใส่สูทขายหมูปิ้ง
นะ แล้วใช่แล้ว
แล้ววันนี้ขอบคุณชุดพิธีกรด้วยนะคะจาก JH Jenny Holzer ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เรา3คนลาไปก่อนค่ะพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดี
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ
พบกับ
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ช่วงใหม่นะคะ กับไลฟ์สไตล์สูงวัยยัง
และมาเสริมความปังกับอาหารเพื่อสุขภาพในช่วงถูกจริตคิทเช่น
มาเป็นวัยแจ๋วบวกวัยยังไปด้วยกันนะคะ
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:25 น.ค่ะ